สวัสดีครับ มื้อนี้เรามาอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ ห้าหนึ่งห้าศูนย์ห้า กับค่อยจะมาซื้อซัพพอร์ตกัน ก็สิได้มา ได้รู้ว่ามันจะเป็นยังไง สามร้อยห้าสิบ จัด สามร้อยสี่สิบเก้า บาท จัดไป ตูม เยี่ย กับ เอาซับเนี่ย อุ๊ย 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 เอา คือว่า คือว่าได้ลูกแก้ว บ่ได้ปะ ตัว ตัวดาวอีกแล้ว คุณล็อกดาวอีกแล้ว โอ้ย บ่มีหยัง บ่ได้หยัง เราไม่ซื้อแล้วได้ ได้เลย ต้องเก็บ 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 ต้องเก็บไปเลเวลไปอีก โอ้ย ตายแล้ว ตูม ยืนยัน ตูม ได้เพชร พันสอง ดูรางวัล เอ้า บ่ได้อันนี้บ่ โอ้ย ใช่ละ โอ้นี่ที่อยากได้นะ กับเศษ คอ ชื่อ ตอนนี้ก็สองล้านสาม สองล้านสามแสน เป็นอย่างนอกบัดนี้เนาะ โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้กับการซื้อ มาสั้นๆ เฮ็ดงานอยู่ บ่ว่าง <laughs> ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ